ตอนนี้เราอยู่นะครับเส้นถนนระหว่างลำพูนนะครับลำปางนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาทดสอบเจ้าตัว All New นะครับ mu-x ตัวใหม่นะครับ ก็ได้มาอนุเคราะห์มาจากธาราอิสูสุจังหวัดเชียงใหม่นะครับ isuzu MU-X ตัวใหม่เนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนทั้งด้านของ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ ทั้งด้านของตัวกระจังหน้านะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้เข้ามานะครับ และพวก blind spot นะครับ โดยรูปลักษณ์ภายนอกก็มีการปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัว mu-x ตัวใหม่นี้นะครับ ก็ได้ใช้เครื่องยนต์ร่วมกับพลานุภาพพลิกโลกก็เป็นเครื่องยนต์ 4JJ นะครับ 3.0 ลิตร 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ เรามาดูรอบๆกันเลยนะครับว่าภายนอกนะครับ เรามาดูรอบๆภายนอกกันเลยว่า ภายนอกของเจ้า mu-x มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ดูท้ายครับท้ายก็สวยมากเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตัวนี้เป็น LED มีโลโก้ mu-X อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ mu-X ดูเส้นสายครับ ดูล้อนะครับ ล้อนี่จะได้ขนาด 20 นิ้วนะครับผม ยางเป็นยาง Bridgestone นะ ขอบล้อนะครับ เป็น two-tone ด้วยนะ ช่วงล่างที่ทดสอบมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปทดสอบกันนะครับ ข้างๆก็มีนะครับตัว blind spot นะครับ ช่วงล่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นช่วงล่างแบบ 5link นะ ก็คือเป็นช่วงล่างที่ไม่ได้ใช้แหนบละ ก็จะเป็นช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเค เรามาลองทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้เราทดสอบอยู่เส้นถนนลำปาง นะครับ วิ่งเข้าลำปางนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง0 ถึง 100กันนะครับ โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ช่วงล่างที่มีการเซตมาใหม่นะครับเป็นช่วงล่าง 5link ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่า 5link นี่ ดียังไงนะครับ เส้นทางที่เราวิ่งก็รถค่อนข้างเยอะเลยนะวันนี้ โอเค แอร์เย็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แอร์ของตัวนี้ก็สามารถกรองตัว PM 2.5 ได้นะครับผม อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอรถว่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาลอง การเปลี่ยนเลนฉุกเฉินดูนะครับ ที่ความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ถ้าเราขับ ไปจี้กับทางหน้ามากเขาก็จะเตือนมันสามารถตั้งระยะห่างได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะตั้งให้เซ็นเซอร์มันใกล้ๆเท่าไหร่ เรามาอยู่ในเส้นทางที่เราจะมาทดสอบครับช่วงล่างนะครับ ตัว mux 2020 นะ ของเขา ถือว่าแรงบิด 450 นิวตันนี่ให้การตอบสนองต่อคันเร่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ ก็จะมาสรุปนะครับกับราคา 1,474,000 นะครับว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมนะครับผมว่าภายในเครื่องยนต์นะครับที่ให้พละกำลังถึง190แรงม้านี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ และรูปลักษณ์แล้วก็ไฟ Daytime Running Light อะไรพวกนี้นะครับที่ให้มาระบบต่างๆผมว่าในราคาเท่านี้นี่ Isuzu ครั้งนี้นี่ให้มาเยอะเลยนะครับ สรุปนะครับสรุปเป็นข้อๆแล้วกันนะครับช่วงล่างนะครับผมว่าช่วงล่าง มีการให้ตัวค่อนข้างดีเลยนะครับเป็น 5link นะครับก็ช่วงล่างก็ให้ ความนุ่มนวลนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ความนุ่มนวลในการขับขี่นะคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างเยอะก็ผมว่าตัวนี้จะตอบโจทย์ของ ท่านได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนะสายที่ แบบว่าขับขี่รถ ค่อนข้างเร็วนะครับใช้ความเร็วในความเร็วสูงในการขับผมว่าน่าจะมีการอัปเกรดช่วงล่างเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงล่างที่ให้มาใหม่นี้จะออกไปทางนุ่มย้วยนะครับก็ถ้าใครที่จะ นำคันนี้ไปขับขี่ ที่ใช้ความเร็วสูงก็ผมแนะนำให้ไปเพิ่ม เป็นตัวโช้คใหม่นะครับแล้วปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็วันนี้ก็ช่อง Sara_sapa นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับวิวสวยๆนะครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ